เปิดหน้าต่างว่าล่ะ
ไม่เปิด
อ่า บ้านอะไรจะเก็บเสียงขนาดนั้นวะ
ไม่ได้ยินอะไรเลยจริงๆขนาดฝนตกอ่ะ ต้องเก็บเสียงไว้ก่อนดิ
<laughs>
เดี๋ยวเวลานอนหนวกหู
เก็บเสียงภายนอกหรือเก็บเสียงภายใน
ภายนอก
<laughs> ถ้าเก็บเสียงภายในด้วยเหรอ
ไม่อะ
คือถ้าใครเดินผ่านนี่ได้ยิน
ไม่ได้ยินหรอก
เอา ทำห้องยังไงเก็บเสียงขนาดนั้นน่ะ
หูยันนอกยันใน
ไม่ร้อนเหรอหน้าร้อนหน้าอะไร
ร้อนเลย
แล้วทำยังไงอ่ะเปิดแอร์
ใช่
เออบ้านเขามีแอร์เนาะ <laughs> บ้านซ้อมีแอร์เนาะ เป็นห้องเดียวเหรอทำทำแอร์อะ
อืม
อ่ะแล้วแล้วห้องอื่นนะ
ฮะ
แล้วห้องอื่นนะ
ไม่มี
ไม่มี
พ่อแม่เขาไม่อยากได้แอร์หรอกเขาไม่เอาไม่ชอบ
ห้อง กี่ห้อง
ของเราเป็นห้องห้องเดียว
แล้วบ้านเป็นยังไงอ่ะ
ก็เหมือนบ้านโล่งๆนั่นแหละแต่ว่ามีห้องนะเป็นห้องทำตีเป็นห้อง
อ๋อเหมือนเหมือนโรงงานเรานี่ใช่ไหม
อืม
โล่งๆอย่างนี้เลยแล้วค่อยมากั้นทีหลัง
ใช่
โอ้ ทำไมสบายแค่แค่ แค่ครอบครัวเดียวเหรอทำไมพ่อแม่ไม่ ไม่ได้บ้างอ่ะเออะ
อะไร
เออะ
โอ้เขาจะซื้อให้เขาบอกไม่เอา ถ้าซื้อเขาไม่นอนเขาไม่ชอบ
เอาทำไมอ่ะ
เขาขี้หนาว
อุ้ย
เขาไม่หลับหรอกเขาบอก
ประเทศไทยมันร้อนมากกว่าหนาว
เขาบอกเปลืองไฟไม่เอา
โอ้ใช้ โซลาร์เซลล์ไงติดโซลาร์เซลล์เอา
ไม่เอาหรอก
เอาทำไมอีกอ่ะ ติดโซลาร์เซลล์อ่ะเห็นในคลิป เขาทำแบบโซลาร์เซลล์ติดแอร์อะ มันก็ดีเหมือนกันนะ
พี่ถ้าวันไหนฝนตกทำไง
ฝนตกคืออะไร
ไม่มีโซลาร์เซลล์
เอามันเก็บแสงตอนกลางวันไง
ก็รู้ถ้ามันไม่มีแสงล่ะ
มันไม่มันไม่เคยไม่มีหรอกในประเทศไทยอ่ะ
อ้าวมันฝนตกไงมืด
โอ้ขอให้มันมีแสงสักนิดเถอะมันก็ได้แล้ว หาแบตหาอะไรราคาดีๆมาเก็บพลังงานเยอะๆ เก็บพลังงานใช้ได้นาน มันก็ขึ้นอยู่กับแบตด้วยแหละ ไม่งั้นถ้าทางบ้านนอกบ้านพี่เขาจะติดทำไมอ่ะ เขาก็ติดใช้กันเป็นปีเป็นชาติจนมันพังไปรอบหนึ่งแล้ว น่าจะเป็นแบตพังแหละตอนนั้น
แถวบ้านพี่ติดเหรอ
แถวบ้านอ่ะใช่ติด ติดตามกระท่อมไง ไม่ใช่ติดในหมู่บ้านนะติดที่กระท่อมอ่ะ เสาไฟฟ้ามันไม่ถึงอ่ะ เขาก็ติดใช้มอเตอร์ใช้น้ำใช้อะไร ได้อยู่นะ
บ้านพี่ติดตัวเมืองไหม
ตัวเมืองโหห่างเยอะ บ้านพี่อ่ะห่างเยอะเลยตัวเมืองอ่ะ หลายกิโลเลย
นี่แม่พี่ทำอะไรปลูกอะไร
ปลูกข้าวปลูกข้าวปลูกหญ้าหญ้า <laughs> ไม่ใช่
หญ้าให้วัว
ก็ก็หว่านข้าวนั่นแหละแต่ว่าหญ้ามันขึ้นเยอะไง แบบ
แล้วเวลาเกี่ยวอะ เอารถเกี่ยวเหรอ
ใช่ เมื่อก่อนใช้คนตอนพี่เป็นเด็กใช้คน เดี๋ยวนี้ใช้รถหมดแล้ว ใช้ ไถนาก็ใช้ควายลากคันไถ ตอนเด็กโอ้ไถสนุก ไม่ร้อนเหมือน
ตัวตัวตัวแบบว่าตัว